ข่าวลือออกมาค่ะว่านายพลโซวินเนี่ยซึ่งก็คือเป็นผู้บัญชาการรบในฝั่งรัฐกะเหรี่ยงรัฐมอญเนี่ยนะคะมีโดรนไปทิ้งระเบิดแล้วก็นายพลโซวินเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสบางสายเนี่ยถึงกับบอกว่านายพลโซวินเนี่ยถูกโจมตีแบบเสียชีวิตแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็มาปรากฏตัวเนี่ยเพื่อที่จะทำให้คนเลิกเมาส์กันว่าอุ๊ยโซวินป่วยหนักหรือเปล่าหรือว่าเจ็บสาหัสหรือหรือเสียชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันก็ล้างทุกทฤษฎีอะค่ะในที่สุดก็คือเขาก็ปรากฏตัวแล้วยังเป็นผู้บัญชาการการรบอยู่ต่อไปเอาจริงแล้วคือ character ของผู้นำทหารในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นพลเอกอาวุโสมินอองหล่ายหรือพลเอกโซวินเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่กองกำลังหรือว่าทหารเนี่ยจะแบบเคารพรักหรืออะไรแบบอย่างนี้นะคะคือเคสมันไม่ใช่เหมือนกรณีของนายพลองซานในยุคนั้นหรือว่ามีความเด็ดขาดหรือว่ามี character บางอย่างที่น่าสนใจอย่างนายพลเนวินอะไรอย่างเงี้ยคือขวัญกำลังใจตอนนี้ของกองคนในกองทัพของเมียนมาเนี่ยมันตกต่ำมากนะคะกองทัพอะที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมแต่ทหารไม่มีใจที่จะรบเนี่ยมันก็พ่ายแพ้ได้เหมือนกันนะคะ
เรื่องของตำแหน่งผู้นำของนายพลมินอองหล่ายล่ะณปัจจุบันนี้มันยังมั่นคงไหมคะอาจารย์
มั่นคงหรือไม่มั่นคงมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของมินอองหล่ายเองนะคะจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยมีความพยายามกดดันจากหลายฝ่ายมากนะโดยเฉพาะยิ่งจากจีนที่ถึงขนาดทูตของจีนเนี่ยไปเดินสายเจอกับอดีตผู้นำของเมียนมาอย่างเช่นพลเอกตันช่วยมีหลายสายก็บอกว่านี่เป็นความพยายามที่จะกดดันให้มินอองหล่ายลาออกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่บอกเลยว่าตอนนี้นะคะอำนาจทั้งหมดในเมียนมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตันช่วยมันไม่ได้อยู่ที่เต็งเส่งอีกต่อไปแล้วแต่มันอยู่ที่การตัดสินใจของพลเอกอาวุโสมินอองหล่ายคนเดียวโอกาสที่เขาจะลงมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกค่ะ
เราพูดถึงเรื่องของไทยไปแล้วเรื่องของแนวรบด้านชายแดนไทยไปแล้วอยากให้อาจารย์อัปเดตเรื่องของแนวรบชายแดนอินเดียกับของจีนสักเล็กน้อยค่ะตอนนี้มันยังมีความรุนแรงลักษณะเดิมอยู่ไหมคะ
กับจีนเนี่ยมันมันก็ลดเบาบางไปเยอะแล้วนะคะคือคือกองกำลังฝั่งที่อยู่ติดกับชายแดนของจีนเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือจีนเขาเอาอยู่หมดแล้วนะคะคือคือพื้นที่ของพวกโกกั้งของเอ่อของไทยใหญ่บางส่วนนะคะหรือเอ่อกลุ่มที่จีนให้ความสำคัญมากๆเลยเนี่ยอย่างเช่นอารากันอาร์มี่แต่จริงๆไม่ได้อยู่ติดพื้นที่ของจีนนะเพียงแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่เอ่อท่อส่งแก๊สของจีนเนี่ยมันพาดผ่านนะเขาก็ให้ความสำคัญตรงนี้นะเข้าไปสนับสนุน ในด้านโลจิสติกส์ด้านหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันก็เลยทำให้จีนเนี่ย สามารถพูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ได้นะจนหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นเป็น proxy อ่ะเป็นแบบตัวแทนของจีนที่อยู่ในเมียนมาอะไรแบบนี้แต่กรณีของไทยเราเราเราไม่ได้เข้าไปส่งเสริมชนกลุ่มน้อยแบบนั้นนะคะเอ่อดังนั้นในส่วนของจีนเนี่ยนับตั้งแต่มันมีปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดในช่วงปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ย ก็ถือว่า มีความสงบนะคะแล้วก็เรียกว่าจีนก็ผ่านตัวแทนของเขาเนี่ยก็เอาอยู่พอสมควรแล้วพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลของเมียนมาเนี่ยไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไป ได้มานานแล้วนะเขตของว้าเขตของโกกั้งพวกนี้ มันเป็นเขตปกครองพิเศษเป็นเขตแบบที่เขาสามารถปกครองตัวเองได้แล้วจีนก็เป็นเหมือนกับผู้พิทักษ์พื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้วนะดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะสงบนะคะในขณะที่พื้นที่ที่อยู่ติดกับอินเดียเนี่ยเอ่อหรือบังกลาเทศเองเนี่ยนะคะอย่างบังกลาเทศเนี่ยอยู่ติดพื้นที่ของอารากันใช่ไหมคะของอารากันอาร์มี่ เอ เอ เนี่ย ก็มีการสู้รบกันอยู่ตลอดเวลาแล้ว เอ เอ เนี่ยก็เพิ่งจะมีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่าเป้าหมายของเขาคือเขาอยากจะเข้าไปยึดครองเมืองใหญ่เมืองสำคัญที่สุดของ เอ่อรัฐอารากันสองเมืองนะคะก็คือ เมืองซิตเวซึ่งเป็นเมืองเมืองเอกเมืองหลวงของเขาแล้วก็เมืองอย่างจ๊อกผิวเนี่ยจ๊อกผิวเป็นเป็นเมืองเศรษฐกิจเป็นเมืองท่าหลักในรัฐอารากันนะที่มีอย่างที่เรียนไปแล้วว่ามีเอ่อท่อแก๊สท่อน้ำมันพาดผ่านอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะมันมันเป็นโจทย์ใหญ่มากเพราะว่าเอ่อถ้ายึดสำเร็จเนี่ยก็เขาจะยึดทางออกสู่มหาสมุทรอินเดียที่สำคัญมากๆทางฝั่งตะวันตกของเมียนมาได้นะคะ ในขณะที่รัฐกะฉิ่นเนี่ย เค ไอ เอ เขาก็เขาก็รบกับกองทัพของเมียนมาอยู่เรื่อยๆนะคะฉินเองก็ก็มีนะคะเอ่ออารากันก่อนแล้วก็ฉินแล้วก็กะฉินทางตอนบนเนี่ยก็ก็รบกันอยู่เรื่อยๆนะคะที่ในในพื้นที่ที่อยู่ติดกับอินเดียอะไรอย่างเงี้ยฉินอยู่ติดกับอินเดีย ดังนั้นเนี่ย ทั่วประเทศอะถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือทั่วประเทศเนี่ย มันมีการสู้รบกันอยู่จริงๆนะกะเหรี่ยงเขาก็รบมาถึงพื้นที่ทวายทางตอนใต้ที่อยู่ติดกับกาญจนบุรีสังขบุรีบ้านเราเนี่ยเขาก็รบกันอยู่ในเวลานี้นะคะดังนั้นสงครามอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่เมียวดีที่เดียวนะสังคมไทยเราจะให้ความสำคัญกับเมียวดีมากแต่จริงๆแล้วแนวรบด้านตะวันตกหรือตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยปัจจุบันก็คือ เอ่อ รุนแรงมากมากเป็นพิเศษแล้วก็มีรุนแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่ดูเหมือนจะเป็นที่จับตามองเหมือนกันเรื่องของการที่ผู้นำพม่าเบอร์สองนะคะนายพลโซวินปรากฏตัวหลังจากที่มีการหายตัวไปไม่ปรากฏตัวนานกว่าเกือบหนึ่งเดือนเลย เรื่องนี้มันสำคัญต่อเอ่อการรบการเมืองในรัฐบาลทหารพม่ายังไงบ้างคะอาจารย์ อาจารย์มองว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะที่มีการปรากฏตัวณเวลานี้ แล้วทำไมก่อนหน้านี้ถึงหายไปเลย
คือก่อนหน้าเนี้ยมันมีข่าวลือออกมาค่ะว่านายพลโซวินเนี่ยซึ่งก็คือเป็นผู้บัญชาการรบทางทางนี่แหละในฝั่งรัฐกะเหรี่ยงรัฐมอญเนี่ยนะคะ มีข่าวออกมาว่ามีโดรนสังหารเนี่ยมีโดรนไปทิ้งระเบิดแล้วก็นายพลโซวินเนี่ย เอ่อได้รับบาดเจ็บสาหัสบางบางสายเนี่ยถึงกับบอกว่านายพลโซวินเนี่ยถูกโจมตีแบบเสียชีวิตแล้วอะไรแบบอย่างนั้นนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงที่อาจารย์ได้รับมาเนี่ยคือเขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับข่าวลือแล้วก็เป็น fake news อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวอาจารย์ได้ยินมาประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วนะว่าโซวินไม่ได้เป็นอะไรนะคะแล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ เขาก็มามาปรากฏตัวเนี่ยเพื่อเพื่อที่เอ่อจะทำให้คนเลิกเมาส์กันว่าอุ๊ยโซวินป่วยหนักหรือเปล่าหรือว่าเจ็บสาหัสหรือหรือเสียชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันก็ ล้างทุกทฤษฎีอะค่ะที่ว่าโซวินแบบว่าเอ่อถูกลอบโจม ตี อะไรแบบเนี้ยก็ ในที่สุดก็คือเขาก็ปรากฏตัวแล้วก็เอ่อยังดำยังดำเนินยังยังเป็นผู้บัญชาการการรบอยู่ต่อไป
ค่ะ ซึ่งการปรากฏตัวครั้งนี้อาจจะไม่ได้มี impact ต่อ ต่อกองทัพทหารพม่าขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆ ภายในอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่าไม่ได้ ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรหรอกค่ะเพราะว่าขวัญกำลังใจของทหารเมียนมา มันตกต่ำมากที่สุดแล้วในเวลานี้ แล้ว เอาจริงแล้วคือ character ของผู้นำทหารในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นพลเอกอาวุโสมินอองหล่ายหรือพลเอกโซวินเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นคนที่ แบบ กองกำลังหรือว่าทหารเนี่ยจะแบบเคารพรักหรืออะไรแบบอย่างนี้นะคะคือเคสมันไม่ใช่เหมือนกรณีของนายพลองซานในยุคนั้นหรือว่าไม่ไม่ได้เป็นเคสเหมือนกับเอ่อมีความเด็ดขาดหรือว่ามี character บางอย่างที่น่าสนใจอย่างนายพลเนวินอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือคือขวัญกำลังใจตอนนี้ของกองของคนในกองทัพของเมียนมาเนี่ยมันมันตกต่ำมากนะคะแล้วถามว่านี่มันมีผลกระทบยังไงคืออาจารย์ขอตั้งข้อสังเกตเลยนะว่ากองทัพอะที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมอะแต่
ค่ะ
ทหารไม่มีใจที่จะรบเนี่ย มันก็พ่ายแพ้ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วในด้านของ เอ่อ เรื่องของตำแหน่งผู้นำของนายพลมินอองหล่ายล่ะคะ มัน ณ ปัจจุบันนี้มันยังมั่นคงไหมคะอาจารย์
มั่นคงหรือไม่มั่นคงมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของ มินอองหล่ายเองนะคะจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย มีความพยายามกดดันจากหลายฝ่ายมากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจีน อ่า ที่ถึงขนาดมันจะมี move ที่น่าสนใจช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่ทูตของจีนเนี่ยไปเดินสายเจอกับอดีตผู้นำของเมียนมาอย่างเช่น เอ่อ พลเอกตันช่วยนะ ที่เคยเป็นผู้นำของ เอส พี ดี ซี ก็คือรัฐบาลทหารใน ในยุค เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย หรือ สองพัน ช่วงต้นๆนะ แล้วก็ ไปเจอ เอ่อ เต็งเส่งที่เป็นอดีตประธานาธิบดีในยุคที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่ก็เขาก็เป็นทหารเหมือนกันนะคะ ก็มีหลายสายก็บอกว่านี่เป็นความพยายามที่จะกดดันให้พวกผู้ใหญ่ เขา เอ่อ กดดันให้มินอองหล่ายแบบลาออกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ อำนาจทั้งหมดในเมียนมาเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตันช่วย มันไม่ได้อยู่ที่เต็งเส่งอีกต่อไปแล้ว แต่มันอยู่ที่การตัดสินใจของพลเอกอาวุโสมินอองหล่ายคนเดียวนะ พอ เอ่อ การตัดสินใจต่างๆเนี่ย คือเท่าที่ได้ยินมาเอกสารหรือว่าการตัดสินใจหลักๆเนี่ย เขาจะไม่ปล่อยให้เบอร์สองหรือเบอร์สามเนี่ย ได้เซ็นลงนามเลยนะ คือทุกเรื่องเนี่ย ไม่ว่าจะสำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ย พลเอกอาวุโสมินอองหล่ายจะต้องเป็นคนตัดสินใจทั้งหมด อืม มันก็คือเป็นการรวมศูนย์น่ะ แล้วก็คือเป็น เป็น คือ คือการทำให้ตัวเองเป็น เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย โอกาสที่เขาจะลง แล้วก็บอกอยู่มาวันนึงบอกตัวเองว่า เออ ฉันจะลงแล้วนะ พอแล้วอะไรเงี้ย มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกค่ะ คือถ้ามันจะเกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้นหลัง หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ตอนที่พม่าเนี่ยยับเยินมากๆ เอ่อ ตอนนั้นแล้วนะ แต่เขายืดเยื้อมาหลายเดือนเนี่ย ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเมษา ห้าหกเดือนแล้วเนี่ย เขาไม่ออกง่ายๆหรอกค่ะ จนยกเว้นว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบจุดเปลี่ยนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น แต่ว่ามันยากค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยจีนเขาก็พยายาม อ่า ถ้ามีนองหลายไม่ลง เขาก็ไปส่งเอกอัครราชทูตของเขาเนี่ยไปเจอ เอ่อ อะไรอะ อ่า ผู้นำของกกต.พม่า คณะกรรมการการเลือกตั้งของพม่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็น มันก็เป็น มูฟ ที่น่าสนใจของจีนนะ แล้วก็เราก็อาจจะอ่านได้คร่าวๆว่าตอนนี้นี่จีนต้องการอะไรจากเมียนมาผ่านเนี่ยแหละการเดินสายของทูตอะไรเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ จากที่ได้พูดคุยกับอาจารย์ครั้งแรกเนี่ยค่ะ จนมาถึงตอนนี้ค่ะ เรียกได้ว่ากินระยะเวลาค่อนข้างหลายเดือนเลยทีเดียวค่ะ แต่สงครามก็ยังไม่จบ แล้วก็ยังมีความรุนแรงที่น่าจับตามองอยู่เรื่อยๆค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงผู้ที่ติดตามสถานการณ์นี้ค่ะ ว่าจริงๆแล้วสงครามนี้ถึงจะเป็นเรื่องราวของประเทศพม่า แต่เราเนี่ยในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน เราเป็นประชาชนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ข่าวเหล่านี้สำคัญอย่างไรคะ แล้วเราจะต้องมีท่าทีอย่างไรต่อเหตุการณ์เหล่านี้บ้างคะ
มันก็จริงๆการตามข่าวของเมียนมาเลยเนี่ยมัน มันปวดหัวอะค่ะ เพราะว่าข่าวมันเยอะ แล้วก็มีเหตุการณ์ให้เขาเรียกว่า เอ่อ วันหนึ่งพันเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย เอ่อ แต่ว่า คือก็อย่างที่เรียนไปข้างต้นค่ะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมียนมาเนี่ย มัน หลายคนอ่ะจะเวลาอาจารย์ชอบพูด อาจารย์ชอบพูดเนาะว่า ไทยเนี่ยควรจะเข้าไปมีส่วนร่วม คือคือควรจะเปิดตัวเลย เอ่อ ทำอะไรให้กล้าแบบยืดอกเลยว่าฉันจะเป็น เอ่อ ผู้นำในการเจรจาสันติภาพในเมียนมาอะไรเงี้ย อย่าไปกลัวว่าจีน เอ่อ เป็นพี่ใหญ่จะต้องเป็นผู้เจรจาสันติภาพในเมียนมาอย่างเดียวอะไรเงี้ย คือจีนเขาก็อยากให้ไทยเล่นเรื่องนี้ควบคู่กันไปนะคะ เอ่อ แต่พอเราพูดอย่างเงี้ย สังคมไทยอ่ะก็จะแอบมีทัวร์ลงบ้างว่า อุ้ยปัญหาในไทยเยอะแยะ เต็มไปหมด <coughs> ทำไมคุณไม่แก้ปัญหาในไทยในเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องปากท้องให้คนไทยจะอดตายอยู่แล้วร้อนจะตายอยู่แล้วอะไรทำไมถึงจะไปยุ่งกับเมียนมา โถ ก็เนี่ยค่ะถึงอธิบายอยู่ทุกวันนี้ไงว่า เอาแค่พม่ากะเหรี่ยงไม่รบกันเนี่ย ประชาชนที่แม่สอดแม่ฮ่องสอนเนี่ย เขาก็ไม่ต้องได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิด ผวาอยู่อย่างนี้นึกออกไหมคะ มันก็คือคุณูปการสูงสุดแล้วที่ไทยจะเข้าไปเป็นผู้ช่วยเจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
หรือเนี่ยมูลค่าการส่งออกที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันมีมูลค่าเยอะกว่าที่เราคิดนะคะ หรือเอาง่ายๆเนี่ย คุณรู้ว่าป่ะว่าแรงงานเมียนมาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยทั้งที่เป็นทางการไม่เป็นทางการ มีตัวเลขเนี่ยเขาประเมินคร่าวๆกันอยู่หกล้านกว่าคนนะคะ ถ้า คือเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแรงงานเมียนมาเนี่ย คือตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทย แล้วถ้าเราพูดถึงในมุมของสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรายังปล่อยให้สงครามในเมียนมามันยัง ยืดเยื้ออยู่อย่างนี้ต่อไปเนี่ยทุกวันก็จะมีคนตายเรื่อยๆทุกวันทหารเมียนมาก็จะเอาเอ่อระเบิดไปทิ้งตามหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนั้นทำให้ครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนตายหลายสิบคน มันก็จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วไทยเนี่ยเราอยากจะเข้าไปโอ้โหเป็นเอ่อเป็นส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกของ Human Rights Council ของ ยู เอ็น ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย เราจะมองเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ ใช่ไหมฮะมันเป็น common sense อะ
ค่ะ
เออเอาแค่ให้เขาหยุดยิงกันอะ ตรงข้ามบ้านเราเนี่ยชาวบ้านเพื่อนบ้านเขาทะเลาะกันเนี่ย คุณต้องทนรับเสียงดังเนี่ยมลพิษทางเสียงเนี่ย ได้ได้ยินเสียงเด็กร้องกระจองงอแงเนี่ยคุณไม่รู้สึกอะไรเหรอ อ่า ถ้าเราเป็นมนุษย์เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยเราเป็น good neighbor เนี่ย เราต้องรู้สึกสิแล้วเราต้องอยากทำให้เพื่อนบ้านเราเลิกทะเลาะกันสิ ถามว่าอาจารย์ลิตามองว่าเพื่อนบ้านจะเลิกทะเลาะกันไหม ไม่เลิกหรอก แต่ว่าความรุนแรงอ่ะมันมันมันบรรบรรเทาเบาบางลงไปได้ ผ่านการเจรจาหรือผ่าน คือความพยายามสร้างสันติภาพบางอย่างนะคะที่ก็ไม่รู้หรอกว่ารัฐบาลไทยเขาจะเดินยังไงในอนาคตนะแต่ว่ามันมีความจำเป็นจะต้องเดินแน่นอน